ซื้อหน่อไม้สดมาหลายแรงค่ะพี่น้อง เอาไปแกงแล้วก็ยังบ่หมด มื้อนี้ก็เลยสิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ท่ากินจักหน่อยค่ะ สูตรนี้ก็สิอยากได้หน่อไม้ดองที่ว่าเวลาเอามากินมันกรอบกรอบหั้นนะค่ะ ก็เลยหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ล่ะค่ะ มาบัดนี้เรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง อันดับแรกเราก็ใส่เกลือ มื้อนี้สิใส่เกลือสมุทรเด้อค่ะ ประมาณสามช้อนกว่าๆพู้นล่ะค่ะ พอเราใส่เกลือลงไปแล้วเราก็เติมน้ำสะอาดเด้อค่ะ เอาให้ท่วมหน่อไม้เราเลย ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยล่ะค่ะ บัดนี้เราก็สิถิ้มไว้จักคืนหนึ่ง มื้ออื่นเช้าเราก็มาเฮ็ดต่อเด้อค่ะ ตอนใส่เกลือนี่ก็แอดมินก็บ่ค่อยได้คั้นปานใดเด้อค่ะ ผสมรวมรวมกันซื่อซื่อนี่ล่ะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดที่สำคัญคือให้มันท่วม ท่วมเลยล่ะค่ะ เราก็ถิ้มไว้จักคืนหนึ่งเนาะ มื้ออื่นเช้าเราก็สิมาเฮ็ดต่อค่ะ นี่ใส่ท่วมประมาณนี้เลยค่ะ ให้มันถูกเกลือแบบทั่วถึงหั้นนะค่ะ เห็นเป็นท่อนแข็งแข็งแบบนี้ยามเฮ็ดแล้วมันกรอบกรอบค่ะ บ่มีขมเลยค่ะพี่น้อง เอาบาดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แช่ไว้จักหน่อย มื้ออื่นเช้ามาเราก็มาเบิ่งกันว่ามันสิมีหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิเอาอิหยังมาปิดไว้จักหน่อยค่ะ นี่แบบนี้แค่นี้ก็ได้ค่ะ ตื่นยามมื้ออื่นเช้ามานี่หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง สิมีความคล้ำคล้ำแหน่จักหน่อย เราก็เอาไปล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างจักประมาณสามสี่น้ำพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ล้างความขมความหยังมันออกจั่งซี้นะ เวลาเราชิมตอนนี้มันก็สิมีความเค็มเค็มปะแล่มปะแล่มแหน่จักหน่อยค่ะ สำคัญสุดนั่นเราต้องล้างให้มันน้ำใสเลยล่ะค่ะ น้ำจากขุ่นขุ่นนี่ให้มันใสกิ๊กเลยอะค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เด้อค่ะ พอล้างเรียบร้อยแล้วเราสิมาสะเด็ดน้ำไว้จักหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็สิไปดองกันว่าสิดองแบบใดให้มันแซ่บแซ่บกรอบกรอบอะค่ะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำซาวข้าวมา น้ำล้างข้าวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวจ้าวก็ได้หมดค่ะ เอามาผสมกับเกลือป่นนี่ประมาณหนึ่งห่อน้อยน้อยหรือว่าประมาณสามสิบกรัมนี่ล่ะค่ะ คนให้มันละลาย บัดนี้เราก็เอาหน่อไม้ของเราลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราเอาผสมกันเนี่ย ปริมาณของน้ำเนี่ยให้มันต้องท่วมเด้อค่ะ เป็นหยังจั่งให้ท่วม ถ้าบ่ท่วมเนี่ยส่วนที่ว่ามันสัมผัสกับมันอากาศหรือว่าที่ว่ามันบ่สัมผัสน้ำน่ะค่ะ ส่วนนั้นมันสิดำ หน่อไม้เรามันสิดำค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปดองใส่ไว้ในโหลในหยังจั่งซี้ ให้น้ำมันท่วมเลยเด้อค่ะเด้อ เราก็ผสมเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปในโหลเลยค่ะ โหลนี่ก็ใส่โหลแก้วก็ได้ โหลพลาสติกก็ได้ แล้วแต่สะดวกสบายเลยค่ะ เวลาเราสิใช้ เราก็เอาไปลวกน้ำร้อนน้ำอุ่นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ พวกโหลนั่น พอใส่หน่อไม้ของเราเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำตามเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ ต้องให้น้ำมันท่วม ให้เนื้อของหน่อไม้นั้นอยู่ในน้ำซาวข้าวนั่นตลอดเวลาที่เราต้องดองไว้นะคะ ประมาณห้ามื้อขึ้นไปเด้อค่ะ เนี่ยเนี่ยถ้าน้ำมันน้อยเติม เติมน้ำซาวข้าวได้เลยเด้อค่ะเด้อ นี่ท่วมพอดีอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็บ่ปานใดเดะนี่ ใส่น้ำหลายกว่านี้อีกจักหน่อยก็สิดีเด้อค่ะ ให้มันท่วมไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไว้ให้มันสนิทค่ะ ถิ้มไว้ทางนอกหรือว่าอุณหภูมิห้องของเรานี่แหละค่ะ ประมาณห้ามื้อขึ้นไป นี่มื้อที่ห้า เรามาเบิ่งเบิ่งเนื้อมันสิเป็นจั่งใด มันก็สิมีความส่วนบนของมันน่ะก็สิ อย่างที่บอกค่ะ หน่อไม้ที่มันอยู่เทิงเทิงที่มันบ่ถูกน้ำมันก็สิมีความคล้ำจักหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วมันสิขาวเป็นตากินแบบนี้ล่ะค่ะ บัดตานี้เราก็เอาไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลย แกงแหน่ ผัดแหน่ ได้หมดค่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าว่ามัก ถ้าว่าชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ